Lately, my thoughts got me distant. Darker days filling up darker minds. Stuck in this room that keeps spinning. Wonder
วันนี้คือเราต้องเอารถคันใหญ่ไปส่งลูกค้าที่สนามบินนะคะ อ้าว อุ้ยหิมะตก <laughs> แต่ว่าเราเปลี่ยนยางเป็นยางหน้าหนาวแล้ว สาเอาพรมออกมาตากข้างนอก เป็นไงล่ะ หิมะตกใส่ รถเราก็ทำความสะอาดมาแบบงามมาก โอ้ย ดันมาเจอวันหิมะตก <laughs> เดี๋ยวมาเอาน้ำมาราดก่อน โอ้ย
Feelings inside, finally got made up my mind. Can't go one more day without you. No, no, no. Lately, there's something that's missing. Empty bed doesn't feel empty hearts. Typical me reminiscing. A memory doesn't heal open scars. Late night drinking, wishful thinking. What if you were here? Morning waking, heart still aching. Something about the way you make me feel.
ใกล้ถึงสนามบินแล้วนะ แต่ว่าต้องมาแวะเติมให้ลูกค้าก่อนค่ะ เติมน้ำมันให้เต็ม
Put up a fight. I don't wanna trouble you, babe, but I got to say, I don't wanna waste no more time trying to shake the feelings inside. Finally got made up my mind. Can't go one more day without you.
มาถึงที่จอดรถเรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราก็จะเดินไปรับลูกค้านะคะ เพื่อพามาที่รถอีกทีหนึ่ง หนาวมากวันนี้ และคนเยอะมากที่จอดรถแบบได้จอดตึกไกลอยู่ เพราะเต็มหมดเลย เมื่อกี้คือมาทางข้างล่างนะ ไม่ได้ขึ้นทางด่วน ก็เลยแบบว่าจะจะช้ากว่าปกติอะ ขึ้นทางด่วนอะชั่วโมงนึง ไม่ขึ้นทางด่วนสองชั่วโมง วันนี้คนดูเยอะจริงอะ แล้วเราก็รอลูกค้าแถวเนี้ยค่ะ แถวทางออก ก็รับทุกคนมาแล้วนะคะ พาเดินไปที่รถอะ อ่ะขอบคุณค่ะ นี่น้องเรียบร้อยค่ะ ก็คือเป็นเป็นน้องของของของคุณครูเปิ้ลนะคะ <laughs> คนรู้จักง่ายๆอ่า ประเดิมครั้งแรก เดี๋ยวเรารอลูกค้าเดินทางเราก็ไปนั่งรถไฟกลับไปในเมืองค่ะ ส่งน้องเรียบร้อยทีนี้เราก็ เออไปขึ้นรถไฟอ่ะ เข้าเมืองนาโกย่ากัน ไปหาอะไรกินหิวข้าว ออกมาแต่เช้าไม่ได้กินอะไรเลย แล้วก็เนี่ยเป็นเร็วเขารู้ไหมว่าแบบจะได้ไปกิน <laughs> เขาก็มา <laughs> อยากไปกินข้าวที่นาโกย่าเขาเป็นสายกิน ก็โฆษณาเลยนะคะว่าเช่ารถเนี่ยเริ่มเปิดอย่างเป็นทางการประมาณเดือนเมษายนนะคะเอกสารต่างๆน่าจะเสร็จ แต่เดือนเมษาช่วงปลายเดือนก็มีคนจองแล้วนะ คือจองได้เลย เดี๋ยวสิบสามไปไปรับรถใช่ไหมคะวันที่สิบห้ากุมภาก็มีเช่ารถต่อค่ะ อันนี้ก็สไตล์แบบว่า ยังไม่ใช่สไตล์แบบเปิดอย่างเป็นทางการเหมือนกันเป็นสไตล์แบบทดลอง อย่างรถคันใหญ่นี่ค่าเช่าก็วันละหนึ่งหมื่นเก้าพันเยนนะคะสามวันขึ้นไปก็จะลดลงเรื่อยๆค่าเช่า ก็ติดต่อมาได้ค่ะ ซื้อน้ำอุ่นก่อนนะคะ เดี๋ยวนี้ดีหน่อย จ่ายด้วย Aeon Pay ได้ เอาจ่ายยังไงล่ะทีเนี้ย ร้อนมาก <laughs> ถือไม่ได้ แล้วทีนี้ก็มาซื้อตั๋วค่ะ คือการที่เราเอารถมาส่งที่สนามบินเนี่ยมีบวกค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ เที่ยวละ หกพัน เยนค่ะ ค่ารถไฟเข้าเมืองนาโกย่า เก้าร้อยแปดสิบ เยนนะ ถ้าไปบ้านเราอ่ะ หนึ่งพันห้าร้อย เยน ซึ่งแพงกว่าแต่ก่อนมากเลย แต่ก่อนไปบ้านเราประมาณพันเยน ก็เหมือนมาพักผ่อนนะคะ เที่ยวนั่งรถไฟเล่น กินข้าวนาโกย่ากลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ คือเราไม่ได้ถือว่าเรามาทำงาน เรามาเที่ยวพักผ่อน แล้วระหว่างที่นั่งรถไฟเราก็สามารถที่จะตอบเช็คข้อความลูกค้าได้ด้วยค่ะ ถ้าขับรถไม่ได้นะคะ ก็เลยจะแบบชอบนั่งรถไฟระดับหนึ่ง หิมะตก <laughs> แล้วแบบมาวันหิมะตกเลย เอ้ยเดี๋ยวก่อนนี่มันเหมือนไม่ใช่หิมะเลยค่ะ มันเป็นเหมือนแบบลูกเห็บเลยอะ แข็งๆลงมาปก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 เลย
上ご利用ください。
คือจริงๆเราอุตส่าห์ได้นั่งฝั่งนี้นะ ปกติจะไม่ขึ้นรถไฟฝั่งนี้ แล้วไหนอะวิวทะเลของเรา ไม่เห็นอะไรเลย
不審なものに気づかれましたら、触らずに乗務員または駅係員までお知らせください。
เนี่ยค่ะวิวทะเล <laughs> อะไรเนี่ย อยู่ดีก็แบบหิมะตกเต็ม
ご乗車ありがとうございます。
ดีนะตอนเช้าเราขับรถมายังไม่มีอะค่ะ
次は朝倉に停まります。
เฮ้ย อยู่ดีก็ขาวเนาะ ในเมืองคือไม่มีหิมะนะ มีแค่ตรงแบบนอกๆหน่อย เข้ามาเรื่อยๆก็แบบโล่งเลย ไม่มีอะไรเลย อันนี้ก็มาถึงสถานีนาโกย่าค่ะ เดี๋ยวเดินเล่นอยู่นาโกย่ากินข้าวอะไรก่อนแล้วค่อยกลับบ้าน วันนี้หนาวมากอะ หนาวจริง เนี่ยตัวนี้กำลังฮิตนะคะเนี่ย อันนี้น่ารักอะมารุโกะ มารุโกะใช่ไหมอะลูก
わかんない。
มามาขอดูพอแอนโจก่อน เลโอเขาอยากดูกระเป๋า แล้วดูกระเป๋าเขาแบบเขาไม่ไปดูกระเป๋าทรงวัยรุ่นน่ะ แต่ดูกระเป๋าเป้ ทำไมไม่ไปดูไนก้งไนกี้อาดิดาสอะไรเงี้ย มาดูเลยตรงเนี้ย เป้แบบนี้สิลูก แล้วเมื่อกี้ไปดูเป็นแบบเป้หนังอ่ะ แสนสองแล้วบอกหนูอย่าเพิ่งจับมันแพงไป อันนี้ก็แบบทำงานมาก ใส่คอมพิวเตอร์ไปทำงานเลยจ้า อืม แบบเนี้ยไม่ชอบ หรือมันเหมือนกระเป๋านักเรียนมากเกินไป อืม business เกินก็ก็ไม่โอเค น่าจะของทอมมี่อ่ะ อันเมื่อกี้น่ารัก ดูโอเค คือเดี๋ยวเขาไม่ชอบแบบสไตล์สปอร์ตไงคะ ก็ต้องเป็นแนวนี้ ที่ดูทอมมี่เมื่อกี้ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เยนราคารับได้ คือสวย อยู่ดีก็ได้มาซื้อกระเป๋า เรียกหลอกมามามาซื้อนะเนี่ย
うん。
อ๋อ ไม่ได้มี plan จะมาซื้อกระเป๋านะ
今まで感想なの。
สรุปก็ได้เป็นใบนี้นะ ก็ดูโอเคสวยเหมาะกับเลโอ อันนี้ก็ร้านอาหารจีนนะ แต่ว่าไม่เอาดีกว่า แถวนี้คือแบบมีแต่คนต่อคิว ต่อคิวอะไรไม่รู้เยอะแยะหลายอย่างมากอะ คนในเมืองทำไมชอบต่อคิวขนาดนี้ อันนี้ก็ต่อคิวแล้วเนี่ย โอ้ย คือต่อคิวหลายจุดมาก ไม่รู้อะไรมากอะไรเนี่ย เมื่อกี้ชั้นข้างล่างก็คนต่อคิวเยอะเยอะ นี่ไม่ใช่จะไปกินข้าวต่อคิวอีกไหมเนี่ย ดูร้านนี้สิ กินอาหารจีนอีกป่ะ นี้เราจะลองกินร้านนี้ดีไหม กินอาหารจีนกันอีกแล้ว นั่งรอคิวอยู่หน้าร้านนะ แล้วแบบมาดูกระเป๋าตัวเอง โอ้ย ไม่ได้เปลี่ยนสักทีที่ว่าจะเปลี่ยน แล้วยิ่งมาดูยิ่งแบบนี้มันอะไรกันเนี่ย <laughs> เน่าหนอนมาก ผมหายหมดแล้วด้วย คงจะได้ฤกษ์งามยามเปลี่ยนกระเป๋าประจำแล้วแหละ คือเป็นคนใช้ทีแล้วแบบใช้นานนะ ใช้จนเน่า ก็เน่าเกิน เซตอาหารกลางวันเนี่ยค่ะ สองพันเก้าร้อย เยนเลือกได้หลายแบบ หรือว่าจะเป็นมาโบโทฟู เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ซุป ผัก เส้น โซบะ สักอย่าง มาครบเซตแล้วค่ะ อื้อหือ น่ากินมาก ของเลโอเป็นเซตมาโบโทฟูนะคะ กินกับข้าว เลโอก็ชอบเลยแหละ ของโปรดเลย หนูลองชิมซิว่าแบบมันมีความพิเศษหรืออร่อยยังไงไหม เป็นไง
うん。
อร่อย อืม เพราะว่าราคามันก็คือจะจะสูงกว่าร้านอื่นทั่วไปนะ แต่รสชาติซุปคืออร่อยอะ อร่อยแบบเขาเรียกว่าโจฮินแบบ อร่อยแบบ เอ่อ ละเมียดละไม อันนี้คือเราต้องผสมเองนะ โชยุกับน้ำส้มอะ
うん、
แล้วแบบไม่แน่ใจว่ามันจะอร่อยไหมเลยอะ อันนี้คืออะไรไม่รู้อะ เขาพูดอยู่แต่ไม่ได้ฟัง <chuckles>
いきます。
หมักผสมไปมั่วๆเลยนะเนี่ย อันสีเหลืองๆจะเป็นหอยโฮตาเตะอะ แล้วก็มีกุ้ง แล้วก็ เอ่อ ขนมจีบหมู อร่อยไหมลูก เดี๋ยวเขาก็อร่อยหมดแหละ แต่คือแบบมันจะมีแต่ผักอย่างเดียวเหรอ ไม่มีหมูไม่มีอะไรสักตัว เหมือนกินมังสวิรัติเลยอะ <chuckles> มีแต่เส้นกับผัก และขนมก็คือ เต้าฮวยอีกแล้วอะ คือ <chuckles> แต่วันนี้กินนะกิน <chuckles> มันมาในเซต เราต้องกินให้มันแบบ เออ ครบหมด อยากกินเต้าหู้นมสดแบบเซเว่นที่เมืองไทยอะ เอา เอา อันนี้ดี อันนี้ดี อันนี้รสชาติเหมือนเต้าหู้นมสด อืม ไม่มีความเต้าฮวยอะไรเท่าไหร่อะ อันนี้มันคือเต้าหู้นมสดชัดๆเลยอะ อันนี้อร่อยอะ อื้อหือ ชอบเลยอะ ร้านที่ไปกินรอบก่อนอะ อันเนี้ยอร่อยกว่า <chuckles> ร้านนี้ก็มาชิมเฉยๆ ร้านเมื่อกี้มันเป็นเซตอาหารกลางวันมันเลยไม่แพง แต่เมนูอื่นของเขาคือแบบจานนึงก็คือแพงเลย แต่แบบมันไม่ได้อร่อยว้าวอะ มันธรรมดา <chuckles> แล้วแบบทำไมอากาศดีเชียว แล้วเมื่อเช้าคืออะไรมองอะไรก็ไม่เห็น
Night drinking, wishful thinking, what if you were here? Morning waking, heart still Something about the way you make me feel. I don't wanna mess up your night. I don't wanna put up a fight. I don't wanna trouble you, babe. But I gotta say, I don't wanna waste no more time trying to shake the feelings inside. Finally got made up my mind. Can't go one more day without.
กลับมาถึงฟุตโซแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องนั่งแท็กซี่กลับนะคะ รถป๊อปป่าตอนเนี้ยข้างหลังมันนั่งไม่ได้เพราะว่าเอาเครื่องปรับอากาศไปไว้ข้างหลัง จะเอาไปบ้านตึกอ่ะวันอังคารเขาจะมาติดให้ก็เลยแบบต้องเรียกแท็กซี่กลับเองเอ้าแถวนี้มีหิมะตกอ่ะโอ้ยลมหนาวมาก วันนี้หนาวจริงนะหนาวแบบหนาวสุดเลย
Doesn't heal open scars. Late night drinking, wishful thinking. What if you were here? Morning waking, heart still aching. Something.
ママ、リクさ、チョコ。
หืม
好きチョコ。行く、
จะเอาเหรอ
行く、行く、
อืม ก็ได้ให้อันนึงนะแต่ให้น้องกินด้วยนะ
行く、行く、えーと、行く。
กินไม่ค่ะ
えっと、何ไม่อยากกินหรอก
อ๋อเหรอ
行く。あ、あ、ポップコーンが二つ。行く、行く、行く。えー、まい、あ、これ。で、コンフェ。
เยอะไปแล้วป่ะที่ขูดในมือก็เยอะแล้วนะ โอเค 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 โอเค
ภาษาญี่ปุ่นวันนี้白สีขาวแล้วพบกันในคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะคะじゃあね。
No, no, can't go one more day. No, I can't. Day without you. One more, one more, one more, one More day. I, I can't go one more day without you. No, no, I can't go one more day.